สวยงามครับ ผลไม้ไทยหลากสี ต้นคริสต์มาสหน้า emsphere สุขุมวิทเด้อครับนี่ ทักทายสบายดีพี่น้อง ป้องปายนอกในไทยลาวสู่คู่สู่คน ตอนนี้บ่าวแดงยืนอยู่หน้า emsphere ถนนสุขุมวิทเนาะครับเนาะ สถานี BTS พร้อมพงษ์นั่นเองครับ บรรยากาศใกล้6 โมงแลงครับ นักท่องเที่ยวออกมานั่งชมวิวรถติดพี่น้อง เริ่มกันแล้วครับ เทศกาลแห่งความสุข สีสันแสงไฟริมทางเนาะครับเนาะ อันนี้คือริมถนนสุขุมวิทครับ ด้านขวามือนี่ก็คือ emsphere เนาะครับเนาะ โครงการใหญ่ของกรุงเทพประเทศไทยอีกโครงการหนึ่งเด้อครับในย่านสุขุมวิทนะครับ ข้างหน้าตรงไปก็เป็น BTS พร้อมพงษ์นะครับเนาะ นี่ครับ เริ่มแล้วครับ emsphere ครับ สีสันสวยงามครับ มีการยิงแสงไฟลงพื้นเนาะครับ สวัสดีนะครับ สบายดีนะครับ พร้อมกับต้นคริสต์มาสสวยงามครับปีนี้ มาในธีมตลาดตลาดเลยนะครับ มีผลไม้ มีกะปูนะครับ แต่ละปีนี่สิบ่ซ้ำกันเด้อครับนี่ นักท่องเที่ยวออกมาเซลฟี่ออกมาถ่ายรูปครับ สูงใหญ่คือกันเนาะครับนี่ สูงว่าแม่นตึกสามชั้นคือกันนะครับนี่ นี่คือกะปูเนาะครับนี่ สีฟ้าๆนี่นะครับ ต่อไปก็คือเป็นส้มนะครับเนาะ มาในธีมอาหารการกินเลยครับปีนี้ จัดใหญ่จัดเต็มอีกแล้วครับ emsphere ก็มีตุ๊กตาหมีอยู่หม่องกลางนะครับ มีการยิงไฟใส่ลวดลายสวยงามเลยพี่น้อง โอ้ อันนี้ก็คือบักนัดทุเรียนนะครับ รูปทรงทุเรียนแปลกตาดีเลยพี่น้อง แล้วก็มีกล้วยนะครับ กล้วยหอม ต้นใหญ่ต้นสูงต้นแรก แถวพร้อมพงษ์เลยนะครับเนาะมาหมองนี้ รถไฟกำลังแล่นพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปชมข้างในกันนะครับ ข้างในเห็นแวบๆก็สีสวยงามคือกันครับ ตกแต่งได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ เส้นไฟนี่ ติดต้นไม้ย้อยลงมาครับ เดี๋ยวเราจะไปชมข้างในกันครับ คือสีทองเหลืองอร่ามดีแต่ครับนี่ ว้าว Winter Wonder Square นะครับ ประดับประดาระยิบระยับเลยพี่น้อง สวยงามนะครับ ร้านค้าร้านขายนี่ ตกแต่งอย่างสวยงามเลยครับ ภายใน บ่แพ้ภายนอกคือกันครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านอาหาร ร้านขนมนะครับ แต่ว่าตกแต่งเล่นสีสันสวยงามอีหลีครับ เดี๋ยวเก็บภาพ มือถือนำครับ งามๆเนาะครับ ถ่ายไว้ นี่มุมนั่งกินครับ ตกแต่งสวยงามเลยนะครับ เป็นตลาดย่อมๆเลยครับนี่ ข้างในก็ติดโคมไฟจีนครับ โคมไฟญี่ปุ่น ข้างบนนะครับนะ เดี๋ยวเราสิมาชม พวงมาลัยบ่ย่อยๆอยู่นี่ครับอย่างสวยงามนะครับเนาะ ว้าวเข้ามาข้างในแฮงงามครับพี่น้อง เข้าใจไอเดียตกแต่งเนาะครับ ข้างในนี้แต่ละปีก็สิบ่ซ้ำกันเด้อครับนี่ emsphere ตกแต่งบ่ซ้ำกันเลยครับ สวัสดีครับ ข้างในเป็นข้างบนเป็นรูปดาวนะครับ ดาวหลายแฉก นี่ครับมองมุมนี้ อลังการครับ Merry Christmas นะครับเนาะ and Happy New Year เดี๋ยวเราสิไปชมชั้นสองกันครับ วิวสวยๆ อยู่นี่ก็มีต้นคริสต์มาสครับ ห้างใหญ่ทุกห้างในประเทศไทยนี่ตามสั้นๆนี่ที่ ตั้งต้นคริสต์มาส สวยงามครับ ว้าวหามาชมมุมสูงด้วยพี่น้อง มาเบิ่งมุมสูงก็สวยงามคือกันครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม สบายดี สวัสดีครับ